Thank you.
Sit here better, yeah.
Why?
มันสิง่ายๆกินง่ายๆไงกินข้าวค่ะ กินข้าวกินข้าวปลากระป๋องนะคะ
Lekker makkelijk.
<laughs> ทอดไข่แซ่บๆ
Ook voor mij bewaren.
อือหือ
<laughs>
<laughs> บ่ได้กินทอดไข่โดนแล้วคิดอยาก เอาหนูเอาไว้นะ อันทอดไข่หมักใส่กระเทียมหลายๆ หอมกระเทียมแซ่บ มีแห้งท้อง โดนๆกินเทียแซ่บ ลูกสาวบ่มักให้ใส่กระเทียม ผู้แม่ละมัก ผู้แม่ก็เลยว่าหัดกินฝึกกินสันดอกมันแซ่บอีหลีได้ทอดไข่ใส่กระเทียมหลายๆ บัดผัดหมึกกระเทียมนางบัดมักบัดกินได้บัดทอดไข่ใส่กระเทียมนางบัดว่าบ่มัก <coughs> แซ่บอือฮึแซ่บหลาย
Mama.
อ่ะมีความสุขเนาะกินข้าวแซ่บแม่ทอดไข่แม่ขนาดเป็นหวัดเด้อืมอืมอือฮึอือฮึอือฮึลูกสาวเล่นเอาปลากระป๋องห้อยอันห้อยข้าวเหนียว <laughs> เคยนี่ก่อนโอ้ยก็จะแม่นโบราณขังเนาะห้อย <laughs> ตักอันปลากระป๋องราดข้าวเหนียวให้เรากินไปโลดตามสะดวกสบายใจแล้วอีแม่ก็กินทอดไข่ แซ่บแซ่บแซ่บ เว้าก็เว้าเด้อยายามัก อันกระเทียมหมู่กีบน้อยๆแบบบ้านเฮาแหม ฝรั่งเขาบ่มี เขามีแต่หมู่กีบใหญ่ๆยายาบ่มัก มักหมู่กระเทียมบ้านเฮา โอ้ยแซ่บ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 คักแซ่บแน่
แซ่บจักบาก
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บหลาย ไม่แห้งท้องแซ่บ ประสบนะลูก
Yeah.
You can do like this when this fall and your hand do like this, yeah.
Okay.
บอกลูกสาวตักปลากระป๋อง ระวังมันสิเหียสิหกสันดอก กินง่ายอยู่ง่ายค่ะขอบคุณย่าๆนะคะ อือฮึอือฮึ อืม ตรวจสภาพความเรียบร้อย ครอบครัวแม่ใหญ่ย่ากินง่ายอยู่ง่าย มีความสุขเฮ็ดหยังก็ตามแต่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้วตัวเองมีความสุขนี่ คือที่สุดแล้ว ยายาก็ขอจบคลิปกินทอดไข่ไข่เจียวแซ่บๆไว้เพียงเท่านี้นะ คะ
Waar is die van je huis? Ah, daar ben je.